อืมอืม เอาแล้วค่ะ เอาละ นกกับกระรอกค่ะ สู้กันบนต้นไม้ นั่นแหละ ตกใจนึกว่าเสียงอะไร นั่งอยู่ดีๆ อ่ะ โอ้โห นกก็เก่งมาก โอ้โห นกหลายตัวเลย สามลุมหนึ่งเลย นู่น บินว่อนเลยค่ะ นู่น นู่นกระรอกก็วิ่ง เอ้า โอ้ย ใบไม้เยอะมองไม่เห็น สิตัวนี้จะไปช่วยเขาไหม ทางโน้นเขาลุมกัน เนี่ย จะไปช่วยเขาไหม เอาไปค่ะ ไป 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 ไปช่วย ไปช่วย นั่น นั่น นี่ นี่ค่ะ ใบไม้ ฟังเสียงเขาลุมกัน โอ้ โอ้ กระรอกสู้นกไม่ได้ โอ้ ร้องลั่น ว่าแล้ว ยายนึกว่าเสียงอะไร เลยไม่ยอมลงมาด้วยนะ อยู่ข้างบนน่ะ สู้กับนก อืม อ่ะ เดี๋ยวเขาก็ลุมอีก นั่น <laughs> เอา เอาละ เอาละ นก นก กระรอก นกกับกระรอกค่ะ วิ่งไล่กันอยู่บนต้นไม้อะ เอา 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 ใครจะสู้ใคร เอา อ๋อ กระรอกสองตัว นกอีกสาม รุมกันค่ะ นั่น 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 เอา เอา ไหวไหม เจ้ากระรอกไหวไหม เอา โดนต่อย โอ้โห อืม โอ้ แสง แสง แสงอาทิตย์ แสงพระอาทิตย์ เนี่ย นกตัวนี้เก่งมาก นี่ เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้ โดนละ เจ้ากระรอกโดน เอาละ คุณยายจะเดินทางไหน โอ้ มอมเลยอ่ะ ไม้บัง กิ่งไม้บัง มอมเลยอ่ะ เจ้ากระรอก อืมแพ้นก สู้นกไม่ได้ มองไม่ได้แค่เป็นนกค่ะเขาบินไม่ได้ค่ะนก ลมไม่ทันลมแรงแรงเลยข้างล่าง ลมแรงด้วย หลบภัยมาหลบภัยมา หลบมาหลบมา อืมหนีจากข้างบนมา หิวมาก วันนี้หิวมากลงมา นี่ค่ะ ไปเที่ยวไหนมาเอ้า ไปเที่ยวไหนมา <laughs> โอ้ยกลัวไม่ได้กินกับเขาแล้ว โอ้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 นกนกนก นกนกค่ะนกเป็นเหตุ นกเป็นเหตุวันนี้เขากลัวนกมาก เขาจะโดนแต่นกแกล้งเขา นู่นไปแล้วค่ะไปแล้วกลัวมาก อืม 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 เขากลัว วิ่งหนีเลย วิ่งหนีเลยค่ะ เนี่ยพวกนกนี่เยอะ เป็นกลุ่ม อยู่กันเป็นกลุ่ม